ในครัวค่ะแม่เราอยากได้โล่งๆแม่เราอยากได้มิดชิดคือกลัวแมวกลัวหมาเข้าไปกินกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะห้องครัวนะคะแต่เราว่าอยากได้โล่งๆก็เลย เถียงกันไม่ลงตัวเราก็เลยนึกอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าตอนแรกว่าจะใส่ประตูเลื่อนกระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นึกแล้วคำนวณแล้วว่าราคามันสูงพอใส่ประตูเลื่อน หรือบานกระจกอ่ะเดี๋ยวแม่ก็ต้องให้ใส่มุ้งลวดเหล็กดัดตามมาอีก ผ้าม่านอีกงบบานปลายค่ะ ก็เลยนั่งนึกว่าจะใส่อะไรดีที่มันเปิดโล่งๆได้หน้าต่างเราไม่อยากได้เพราะว่าหน้าต่างอ่ะเราว่ามันโปร่งไม่พอนะคะ เราก็เลยเอ๊ะจะใช้วัสดุอะไรดีทำ บานเฟี้ยมมันก็แพงอะไรก็แพงเราก็เลยประตูนี่แหละเราถามร้านวัสดุก่อสร้างเลยค่ะราคา1,400พันหรือ1,600จำไม่ได้เนี่ยค่ะก็เลยเอาอันนี้แหละค่ะ ส่วน หน้าต่างที่ใช้เป็นประตูทำนะคะ บ้านหลังเก่าแม่เราอ่ะ เคยใส่ประตูแพงๆและดีๆแล้วเวลาแม่เราทำกับข้าวใกล้ๆประตูอ่ะ เลอะหมดเลยค่ะมันก็เลยเสียดายเราก็เลยหน้าต่างที่ว่าจะทำใหม่เนี่ยเราเอาช่องใหญ่ๆเลยใหญ่กว่าเดิมแล้วก็เอาประตูทำแล้วประตูราคาแค่990เราคิดว่าใช้ไปสัก 4-5 ปีถ้าสมมติมันพังหรือมันเสียสีมันอะไรอย่างเงี้ยถลอกอะไรเราจะเปลี่ยนก็ไม่เสียดายไงคะ ประตูด้านหน้า3บาน ทำไมไม่ใส่ประตูใหญ่ๆหรือประตู2ประตู มุ้งลวดเหล็กดัดมันก็ต้องตามมาอีกค่ะและที่สำคัญ เดี๋ยวแม่ฉันจะเอาซาเล้งกับมอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดแทนที่เราจะได้ลงครัวเราจะได้ลงรถแทนค่ะ ก็ถามบอกว่าพี่หนูอยากได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอดีเขาเป็นพี่ชายไงคะว่าหนูอยากได้ใส่ประตูอ่ะประตูติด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 กันเลยเขาก็ถามมึงจะเอางั้นไง เราบอกเอางั้นอ่ะแล้วแต่มึงอย่างเงี้ยติดกันไม่ได้นะเขาก็บอกงี้ติดกันแล้วเวลาเปิดแต่มันก็จะทับกันมันต้องเว้นบ้างเงี้ยเขาก็คำนวณให้ค่ะเขาก็โอเคอยู่ ไม่บอกแม่นะคะตอนแรกว่าจะใส่ประตูหมดอ่ะให้ช่างก่อเป็นรูปเป็นร่างเป็นอะไรโครงมาก่อนแล้วก็ใส่ประตูทีหลังแม่ก็แอบถามจะปล่อยโล่งไงจะใส่อะไรแม่อะไรเงี้ยแล้วบอกอยู่เฉยๆเถอะนา <laughs> ก็แม่ก็ขำบอกไม่มีใครก็ทำบ้านมึงนี่แหละทำหลังแรกงี้เขาก็ไม่เป็นไรเอาเราเอาความสบายใจมิดชิดดีไหมล่ะก็เลยถามเขาเขาก็ว่ามิดชิดดี <laughs> เฉพาะห้องครัวนี่ประมาณ250,000ค่ะ เฉพาะห้องครัวนะคะส่วนในส่วนของห้องครัวเราจะมีส่วนของในตัวบ้านแล้วก็ห้องนอนที่กำลังทำอีกค่ะแต่ไม่ใช่ประตูเยอะอย่างนี้แหละ <chuckles>